สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลนะคะ มื้อนี้ก็ได้เอาผลไม้ที่เปิดขายมื้อวานจ้า จากยายคำแพงของเฮาจ้า มื้อนี้เอามาแบ่งให้สามสาวอีกสวนหนึ่ง ให้เพิ่นได้กินนำกันจ้า แบ่งปันกันไป เบิ่งน้องสาวยายคำแพง ลีลาคือกันเด้อจ้ะ ถึงลงมา เบิ่งเพิ่นเนาะ มีเลือกพร้อมจ้ะ มีเลือกด้วยนะคะ น้องสาวละอองดาวจ้า กินผลไม้ก่อนจ้ะ หญ้าเอาไว้ทีหลัง กินแกล้มกันไป พ่อควาญหอบหญ้าไปให้นำจ้ะ เพิ่นได้กินอย่างจุใจเลย กินอย่างสบายใจ ยืนขาหลังไขว้หางกินอย่างสบายใจเลยเพิ่นจ้ะ บ่ฮู้สิเลือกกินอีหยังก่อนเลยบัดทีนี้ ก็ปล่อยให้เพิ่นกินก่อนจ้า เลือกกินอย่างสบายใจจ้า สองสาวของเฮาคือเงียบแท้น้อ นี่ บ่มีเสียงสาวยักษ์เลยจ้า สาวยักษ์บ่ทันมีเสียงเลยจ้า มื้อนี้จ้า บ่ทันได้เอาผลไม้ให้เพิ่นจ้า อีกสาวหนึ่งก็รอเฮาอยู่จ้า หันหน้ามาใส่เฮาจ้ะ โยกถ่าแล้ว นี่จ้า สาวยักษ์ สาวยักษ์หันมาแล้วจ้า หันมาแล้ว พ่อควาญได้โยนให้แล้วจ้า
เขาว่าเขาใส่บ่ได้ควร
ต้องโยนให้จ้า เพราะควาญเพิ่นบ่อยู่จ้า ต้องโยนให้ไกลๆ บ่กล้าเข้าใกล้เพิ่นแฮงจ้า ค่อยๆโยน มื้อนี้สาวยักษ์กินอย่างเดียวเลยจ้า บ่มีเสียงเลย ยืนกินอย่างตั้งใจนะคะ นี่สาวยักษ์โยนให้โยนให้อยู่จ้า อีกหนึ่งสาวทางพี้จ้า เอาเทให้เพิ่นแล้วจ้า เพิ่นก็ค่อยๆกินไปจ้า ตัดมาทางพี้ หมดไปน้อสาวยักษ์ สาวยักษ์กินหมดยัง สาวยักษ์ใกล้หมดแล้วจ้า บ่มีเสียงเลยจ้ามื้อนี้ หมดหรือยังคะ นี่ ทางพี้ก็ค่อยๆกินอย่างละเมียดละไมจ้า กินอย่างละเมียดละไม ค่อยๆหยำทีละน้อย จ้า หมดแล้วจ้า ของสาวยักษ์ พ่อควาญไปแล้ว หมดแล้วของสาวยักษ์จ้า สาวยักษ์กินหมดแล้วจ้า สาวยักษ์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ๆ FC จ้า สำหรับผลไม้มื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นบ่มีเสียงให้เฮาเลยจ้ะ ทางพี้ก็ยังบ่ทันได้หมดจ้า แต่ใกล้หมดแล้วจ้า ใกล้หมดแล้ว เหลือนางกุดของเฮาจ้า น้องละอองดาวจ้า ละอองดาวหมดไปน้อ ละอองดาวสนใจกินหญ้าอยู่จ้า โอ้ย พอเฮาหันมากะย้านมาญาดจ้ะ ฟ้าวหยิบ ฟ้าวหยิบเลย ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน แต่ก็ยังมีความลีลาอยู่จ้า จักสิกินอีหยังก่อน ผลไม้เพิ่นก็บ่ทันได้หมดนำหมู่ เพิ่นก็ไปกินหญ้าก่อนจ้ะ กินหญ้าแกมผลไม้ อย่างแซ่บเลย อย่างแซ่บเลยจ้า สาวละอองดาวบอก ทั้งหญ้าทั้งผลไม้เลยจ้า เพิ่นกินลีลาคักจ้ะ บ่ทันได้หมดนำหมู่เพิ่นอยู่ ยังไม่หมดเลย คาบหญ้าต่อ ใกล้หมดแล้วจ้ะ ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว ก็ยังลีลาคือเก่าจ้า ก็ยังมีความลีลาอยู่ น่ะ ลีลาอยู่ ใกล้หมดแล้วจ้ะ ใกล้หมดแล้ว ป๊าด เพิ่นลีลาค่ะ เพิ่นผู้อื่นพุ้น พุ้น สาวยักษ์เฮากินหมดจนปัดดากใส่เฮาแล้วจ้ะ อีกสาวหนึ่งก็หมดแล้ว ทางพี้กินหมดแล้ว ทางพี้กินหมดแล้ว บ่มีเสียงให้เฮาเลยจ้า แล้วสาวละอองดาวของเฮากินอย่างลีลาจ้ะ พุ้นน่ะ เพิ่นหันไปกินหญ้าอีกแล้ว ไปกินหญ้าอีกแล้ว หมดปะน้อ หมดปะน้อ หมดแล้วจ้า คว่ำตะกร้าเรียบร้อย ทำตะกร้าเรียบร้อยจ้า สาวละอองดาวและสามสาว ก็ขอขอบคุณผลไม้จากแม่ๆ FC ด้วยจ้า ได้มาจากยอดขายของคุณยายคำแพง เอามาแบ่งปันกันกินจ้า แบ่งปันกันคนละนิดคนละหน่อย โอ้นะ เพิ่นยืนกินอย่างสบายใจ จั่งใดกะฝากติดตามช่องพังคำแพงชาแนลนำแหน่เด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆ สำหรับผลไม้ให้สามสาว แล้วก็ให้คุณยายคำแพงค่ะ ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกๆ คนจ้า ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้คุณยายคำแพงนำแหน่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็ขอลาไปกับสามสาวของเฮา สาวยักษ์เพิ่นกินอิ่มแล้วบ่สนใจเลย วันนี้ขอลาไปกับสามสาวของเราค่ะ สวัสดีค่ะ